นี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องจ้าพามา ย่างเหรียญยุ่นตาราง มาเบิงสวนผักค่ะ สวนผักของเรา ในบ้านผักนะคะ อันนี้ก็เป็น พวก ถั่ว มะเขือเทศ โหระพา อันนี้ก็มันฝรั่งนะคะ แล้วก็เป็นพวกผักบุ้งผักอะไรหลายๆอย่าง นะคะ ดู แตงกวาของเราเริ่มออกแล้วนะคะ
ไหนขอดูหน่อย
สองลูกนะคะ นี่ไงแตงกวา ออกดอกออกลูกเล็กๆแล้วนะคะพี่น้องจ๋า พาพี่น้องมารับชมสวน
ไหน
เดี๋ยวค่ะไปเบิ่งไหม
ไหน
เป็นดอกนะ
เดี๋ยว ว้าย
ออกสองหน่วยหน่อยๆกันหน่วยหนึ่งก็อยู่ข้างๆกันเด้
ในสองหน่วยหน่อย
เห็นแห้งหลายสีอันหัก ดอกมันหล่นแล้วตอนนั้นหมากมันกำลังขึ้น ได้แล้วผลผลิตของเรา
คือขืนซ่าแท้
ฮะ
มันคือขืนซ่าแท้
ขึ้นสายย่ามขึ้นเร็วอยู่มันก็หอดย่ามมันละเด้เนี่ย
มันคือบ่ใหญ่คักวะ
อีหยัง
มันใหญ่ส่ำนี้เหรอมันใหญ่กว่าอีก
สตรอเบอรี่ก็ใหญ่เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวเบิดลูกแล้วเราก็ขยายกระถางใหม่ นี่ค่ะพี่น้องจ้า โรงผักพลาสติกของเรา อยากได้โรงผักเป็นกระจกใหญ่ๆอยู่แต่ว่าเฮาบ่มีพื้นที่นะคะพี่เดี๋ยวฉันจะเก็บตังค์ซื้อโรงผักพลาสติกนะฉันจะเอาไว้ตรงนี้แหละ
อู้หอม อ่ะบ่แม่
กินแม่เธอทำไมป๊าป๊ากินนะ
ว่า มันยังบ่มาครับ
<coughs> นี่แหละฉันจะซื้อโรงผัก ฉันจะเก็บตังค์ซื้อโรงผักพลาสติก ของขวัญวันเกิดปีหน้าเด้อ <laughs> ลุด
เกือบเกือบ
หารซอยสันเด้อ
เกือบหัวแตก
วันเกิดปีหน้าเด้อซื้อซอยสันหารซอยสันเด้อถ้ามีเงินเดือนเฮ็ดงาน นี่ค่ะ
โอ้ยให้มันเต็มที่ดอกงานก็ได้
นี่ล่ะสิเอาลงหม้องนี่ล่ะนี่สิเอามาแทนหม้องนี่ล่ะแต่สิเอาเป็นไอ้นั่นสำเร็จเอาให้มันเป็นแบบนั้นไปเลย
ชุดสวยวะ
จะได้บ่ต้องรื้อเข้ารื้อออก
ชุดสวยวะ
ชื่อสวยไหมคะ อันนี้มาจาก ขนมาจาก
เนี่ยมาจากข้อสอบ
อเมริกาเลยนะคะนี่
จากข้อสอบค่ะ
เพื่อนบ้านซื้อมาฝาก
ที่จริงอันนี้มันขึ้นมานี่ได้
นี่ค่ะพี่น้องว่ามีหยังมากมายอากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะคะเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
จักองศามื้อนี้
หัวประมาณ30องศาพู้นบ่
พาหมาน้อยไปเล่นน้ำ
โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่
เจ้าสิมา11โมง
ป้าป้าว่า มันก็11โมงแล้ว ป้าป้าว่าสิพาอันออกไปย่างซิเกินก่อนสิไปปาร์ตี้แม่นบ่
สิไปจักโมงปาร์ตี้
โอ้ยไปยามใดก็ได้
เออ บ่ต้องไปนะไกลๆนึง
ว่าละว่าไปสิพามันไปย่างซิเกิน เมื่อนี้พี่น้องโอ้ยบัดสะอ่อนอยู่ข้างบนกับหมักน้ำเต่าเฮา นี่นะคะ สะอ่อนผักเฮากำลังงามแตงโมเราก็ได้หลายต้นอยู่ดิ แตงโมก็กำลังโตนะคะ 2 4 6 7 7ต้นหมดเลยแตงโมเฮาน่ะ
เด้ต้นแตง
นี่เด้ต้นแตงโม
อ๋อเป็นสันติ
เออนี่แหละต้นแตงโม
แต่ว่าปลูกตอนนั้นว่าโอ้มันบ่ขึ้นให้ดอก
ม้อยแม่เสียบใส่อีกซื้อมาใส่อีกตัวหะ ซื้อมาปลูกตั้งหลายถุง
หรือ จะปลูกหลอกก่อน
บ่ก็ปลูกเสียบลงหั่นล่ะแต่ว่ามันบ่นั่น มันแหละมันบางเทื่อมันก็ถือในบ่ในหลีบนี่ลูก นะคะพวกนี้ถ้าพี่น้องมาชมสวนเฮา
แต่ว่ามันต้องไม่ตึงๆ ยามจ้ะ
สวนผัก อันนี้ก็เป็นพวกบักทั่วพวก โหระพามะเขือเทศ อันนี้แมงลักก็กำลังเขียวเพิ่นได้ปุ๋ย
กินแล้ว
เพิ่นได้ปุ๋ย
อะ กินแล้วหลงรักเหรอ
โอ้ยฉันสิได้เอานี้จากอันโหระพาแล้วมันสิเป็นกินโหระพาแล้วนี่ผักอีตูกับโหระพาปลูกใกล้กันบ่ได้เด้
ได้อยู่นี่นะ
นั่น
ได้หัวละผ่า
ทั้งนั้น เพราะว่า
โอ้ยมันแต่ว่าในกระทะกันดีกันดีมันมาสิคือนั่นกัน
ลมมันโชยมามันสิมาอันจับอยู่กับอัน ผักอีตูมันสิเป็นกินโหระพาบ่เลย
เหรอ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวแม่เอามาขันอันนี้ซื่อๆเด้อ เพราะว่าอันขันเปิดอันนี้ออกแม่ก็สิเอาย้ายไปไว้หม้องอื่น กันบ่ได้ตัวโหระพากับผักอีตูน โหระพาจะกลายเป็นนี่ซึ่งนี่กำลังงามอยู่เด้นี่
แล้วเมื่อคืนโทรมาเที่ยงคืนกำลังสินอน กำลังสินอนโทรมา เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมาซั่น
อันนี้ก็เป็นสาระแหน่กับผักบุ้งผักบุ้งนี่กา เบิดหาซองแล้วเด้อ
หัวละส่วนไปยัง เราว่าส่วนไป ไปนั่น
ต้นแอปเปิลนะคะ
เมื่อว่าปีนี้ตัวนี้สิดกเนาะ
2ต้น ต้นนี้บ่ดกตัวต้นนี้ดก
เออมันสลับกัน
เพราะว่าปีที่แล้วต้นนี้มันบ่ดก
มันสลับกัน
เออปีนี้ต้นนี้ดกคัก
แต่
แอปเปิล
ว่าต้นทางหน้าพู้นมันคือบ่ใหญ่ว่ะ
ต้นข้างผุนกระดกเขาได้ให้มาเก็บอันในหน่อยๆมันออก แน่ปีนี้ดกคัก
เออคือบ่เก็บออกว่ะเก็บออก
ต้นนี้ ปีนี้ฉันจะทำแอปเปิลมูสไว้เยอะๆเลย โอ้ยนอนเต็มนึง
น่ะ
บ่ง
ไอ้เหี้ยนี่นะ
มองบ่งไตงอมๆอยู่คน
เฮ้ย โอ้โห
เจ้านกก็มาหากินบ่ง
โอ้โหขนลุกไปหนีหนี
เอาน้ำไปใส่ในหันให้อันนกในลูกนะในขู่เอามาเท เอาไว้ให้นกเล่น เอาไว้ให้นกเล่น นกว่ามีหมองเล่นน้ำเทเลย
เข้าไป
ขู่สิแตกนะเทก้นจับก้นมันได้ไหม
ฮะ ก็ถืออันนั้นเนาะ
กุญแจจะเอามานำให้หยัง
พ่อ
เอาไว้ให้นกเล่น นี่พาพี่น้องมารับเบิ่งสวนนะคะ ต้นแอปเปิล วันนี้บรรยากาศโอ้โหร้อนสุดๆโคตรๆเลย เนี่ยค่ะอัปเดตต้นมันฝรั่งของเรา
โดดน้ำอีก
โดดหน้า
โดดน้ำอีก
แอปเปิลเราก็ดกนะคะปีนี้เอาโทรศัพท์เถอะ
โดดน้ำอีกอุ้ยคือดีแท้มีกระเป๋าไว้โอ้บ่คิดแต่เที่ยแรก
แอปเปิลเราก็ดกดกปีนี้ต้นนี้ ดกมากๆพาอัปเดตแถวบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโอ้แม่บ่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาชาร์จแบตไว้
มีกระเป๋า
ดกมากนะคะแอปเปิลอันนี้ก็เนี่ยค่ะ ผัก ในเรือนผักโรงผักของเรา แตงกวาเราก็กำลังออก อันนี้มะระได้ต้นเดียวข้อล่อเลย แตงกวา แตงกวาแตงกวาแล้วก็แตงโมแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ผัก ต้นมะระสตรอเบอรี่ ไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนแน่ ผัก อันนั้นก็มะเขือเทศโหระพา ถั่วฝักยาว อันนี้ก็เป็นคุณตู่ เดี๋ยวเด้อ นี่นะคะ ให้เบิ่งอัปเดตผักของเราก่อน โหระพาต้นหอมถั่วฝักยาว มะเขือเทศนะคะแล้วก็มี ต้นหอมผักหอมอีกนะคะผักหอมแล้วก็ปลูกทางโน้นยังไม่เกิดนะคะ นี่พี่น้องเมื่อนี้พาพี่น้อง อัปเดตบรรยากาศพี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนแน่ค่ะ ฝนก็บ่ตกพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นพวกหอมนะคะ ต้นหอมกระเทียม อัปเดตผักให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้บ่มีอีหยังหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ดอกไม้ขึ้นตามธรรมชาติ เนาะ เดี๋ยวพาไปอัปเดตลาเวนเดอร์ของเราป้าปอนลูกปลูกไว้ปีที่แล้วนะกำลังงาม กำลังงามนะคะกำลังจะออกดอก กำลังจะออกดอกค่ะ ที่เราปลูกไว้นะคะ สาวสกลปลูกอ้อมหมดเลยนะคะ ยาวอ้อมเลย ปลูกไว้ เพื่อความสวยความงาม ตอนนี้ยังไม่ออกดอกถ้าออกดอกแล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ป่าจะสวยงามถ้ากล่องสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเพราะว่าสาวสกลบ่ได้เอา เครื่องที่เฮาใส่ เฮ็ดคลิปลงมานะคะชาร์จแบตไว้ ก็ได้เอาเครื่องหน่อยนี่ลงมานะคะอ้อมบ้านเลย อ้อมบ้านเลยค่ะกำลังออกดอก กำลังออกดอกตูมๆ ตูมๆอันนี้ก็กำลังออกนี่ไงดอกออกแล้ว ดอกกำลังออก นี่นะคะ ปลูกยาวเต็มว่ะ สาวสกลก็เอาเบี้ยที่เพิ่นเกิดนั่นล่ะ เอามาปลูก นี่นะคะพี่น้องจ๋า กำลังออกดอก กำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอก กำลังจะบานค่ะพี่น้องจ๋า ลาเวนเดอร์เรากำลังจะบาน จะเนรมิตให้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์ ทุ่งลาเวนเดอร์แห่งดันดิตนะ ตรงที่เราอยู่นะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์ บรรยากาศพี่น้อง โอเคนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย พาพี่น้องมารับ อัปเดตแถวบ้าน <laughs> อัปเดตความฮ้อน
ว่าทากันนั่งอยู่
<laughs> ฮ้อน ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่อยู่ที่งานเฮ้ย ออกมาข้างนอกแห้งฮ้อน นั่นก็ที่รองน้ำฝน ที่รองน้ำฝนนะคะ เอาไว้ใช้รดน้ำผัก แต่ว่าฝนไม่ตกสาวสกลก็เลยเอาน้ำประปามาใส่แทน เอา ไว้รดน้ำผัก เพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดทุกวันทุกวันนะคะ ก็ประหยัดไปอีก อีกทางหนึ่งก็อยู่จุดโน้นนะคะ เราเอามาเปิดใส่ไว้แล้วก็ประหยัดเราไม่ต้องมาเปิดก๊อกทุกวันเนาะ เสียค่าน้ำหลายดิพี่น้องเอ้ยแพง ยิ่งรดน้ำผักยิ่งแพง
มื้อนี้พายุมันคืออันนั้นแท้ตะกี้ใจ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 
อันสลบสไลด์วัยรุ่นสลบสไลด์เขาปาร์ตี้กัน อันนี้ก็บนบริเวณแถวหมู่บ้านเรา อันนี้ก็เป็นซอย ในหมู่บ้าน ซอยเข้าหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนใหญ่ ถนนใหญ่
ซอยหมู่บ้านมันมีหลายแต่ซอยในใจมันมีเทื่อเดียว
ในหมู่บ้าน ว่าไหมเด้อล่ะ ว่าไหมเด้อ
ฮะ
ว่าไหมเด้อ
<laughs> ซอยในหมู่บ้านมันมีหลายซอยแต่ซอยในใจมันมีซอยเดียว
ฟันแล้ว <laughs> ขากหลาย โอเคนะคะ บ๊ายบาย